สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับช่อง IGPHATTARAKAN กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ง่ายๆ 6 ประโยค อ้าวทำไมบอก 9 นี่ มือบอก 9 แต่ภาษาบอก 6 อย่างนี้ วันนี้นะคะก็มีทั้งหมด 6 ประโยคด้วยกันนะ 6 ประโยค ง่ายๆเลยวันนี้ มา อย่างแรกปรับแสงกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดู เปิดขึ้นมาบอกเลยว่าขาวจั๊วจั๊วจั๊วเลย ออน โอ้โห โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะใช้แสงนี้เลย ตุ๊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 โอเค งั้นประโยคแรกเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรก วู้ฮู้ Hey Ted Ted นะคะ ก็จะเป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อของตัวละคร
คุณแม่ลูก
น่ารักดีออก
พอดีว่าหน้าแม่แบบว่าบึ้งบึ้งเครียดๆเลยลูก
โอเคค่ะ มาประโยคที่สองเลย Good morning นะคะ Good morning นะคะอุ้ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ Good morning นะคะ ต่อไป See that Mikey? เห็นไหมไมกี้ Ted's walking to work. เท็ดกำลังเดินไปทำงาน ทำงานนะคะ ไม่ใช่ทำงาน ทำงานนะ <laughs> ทำงานค่ะ ต่อไป Big deal. ใครจะไปสนล่ะ Guy take five step and he's there. เขาใช้แค่ห้าก้าวเขาก็ถึงแล้ว นี่เลยนะคะ 6 ประโยควันนี้ง่ายๆเลย ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย